ที่ลานกางเต็นท์ อุทยานแห่งชาติตาดโตนก็ มีข้อดีมากๆอยู่ข้อหนึ่งเลยครับที่ แคมเปอร์ทุกคน ชอบใจแน่ๆครับ ทริปนี้ก็เป็นทริปต่อเนื่องจาก
23 กิโล
EP ที่แล้ว ที่เราไปนอนหนาวกันแบบยาวๆ 4 วัน 3 คืนที่ผาหัวนาคอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ
ครับกี่คนครับผม
ผู้ใหญ่2เด็ก1ครับ
ใหญ่สองเด็กหนึ่ง130 บาทนะครับ เป็นผู้ใหญ่40เด็ก20ค่ารถยนต์30นะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญครับ
ขอบคุณมากครับ ที่นี่กระรอกเยอะเหรอครับ
มันเป็นตา ของอุทยาน
อ๋อ
กระรอกแล้วแต่ว่ากระรอกของที่นี่คือกระรอกหลากสีแต่ว่าของอุทยานเป็นอุทยานกระรอกด่าง
ต่อจากสมเสร็จก็เป็นกระรอกครับ ที่ตาดโตน ก็หลังจากที่เช้านี้เราเก็บเต็นท์ แวะกินข้าวกินปลากันเรียบร้อย ก็มาต่อกันที่อุทยานแห่งชาติตาดโตนเลยครับ ที่นี่จะถือว่าเป็นทางผ่านก็ว่าได้ครับ เพราะว่าหลังจากลงจากผาหัวนาค อุทยานแห่งชาติภูแลนคาลงมาแล้ว เลี้ยวซ้ายเข้าไปแค่ประมาณกิโลเดียว ก็จะมาเจอกับอุทยานแห่งชาติตาดโตนเลยครับ ว่ากันว่าที่นี่ได้รับฉายาว่า มินิไนแองการ่าเมืองไทยกันเลยทีเดียว มาดูกันครับว่าน้ำตกจะสวยงามแค่ไหนครับ ก็วันนี้เราก็มาลองกางเต็นท์ตัวใหม่กันด้วยเลยครับ พอดีแฟนผมไปได้เต็นท์ตัวใหม่มาอีกเป็นหลังที่4แล้วครับเนี่ย ก็เป็น เต็นท์โกเน็กครับ ในตระกูลของคาราน่า เป็นเต็นท์แบบง่ายๆครับ กางง่ายเก็บง่าย สำหรับทริปสั้นๆคืนเดียวครับ
ไปดิครับ
เงียบสงบวันนี้ มีอีกไหมครับ คืนนี้ทั้งลานมีกันอยู่แค่2เต็นท์ พารีวิวดู ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ อุทยานแห่งชาติตาดโตน ก็ที่นี่ ลานกางเต็นท์ใหญ่มากๆเลยครับ เป็นลานดินแข็งๆนะครับ แต่ว่า นักท่องเที่ยวไม่นิยมมากางเต็นท์ที่นี่กันครับ วันนี้วัน อาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2024 ครับ มีแค่เต็นท์ของผมกับ เต็นท์ของพี่อีกท่านหนึ่ง ที่ กางด้วยกันที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ แล้วก็มากางต่อที่ตาดโตน คืนนี้จึงมีกันแค่2หลังเท่านั้นครับ แต่ก็โอเคครับ ถือว่า <coughs> ไม่ได้เหมาลานครับ ยังมีเพื่อนอยู่ เข้าใจว่าที่นี่ส่วนใหญ่ นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวกันแบบ one day trip ครับ มาเช้าเย็นกลับ หรือหากจะพักค้างแรมก็จะ เลือกนอน บ้านพักอุทยานกันครับ เข้าใจได้ว่า อุทยานแห่งชาติตาดโตนอยู่ใกล้กับ อุทยานแห่งชาติภูแลนคามากๆครับ แค่ ประมาณ 21 กิโลเองครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้านักท่องเที่ยวเลือกที่จะ มากางเต็นท์นะครับ ก็จะเลือกไปกางกันที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคากัน เพราะว่าที่นั่นจะ วิวทิวทัศน์สวยงาม แล้วก็ อากาศ เย็นสบาย จนถึงหนาวเลยครับ ทำให้ที่ อุทยานแห่งชาติตาดโตน แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เลย แต่ ที่ลานกางเต็นท์ อุทยานแห่งชาติตาดโตนก็ มีข้อดีมากๆอยู่ข้อหนึ่งเลยครับ ที่ แคมเปอร์ทุกคน ชอบใจแน่ๆครับ คือมี ไฟฟ้าให้ต่อพ่วงได้ครับ อันนี้ผมก็ ต่อไปที่เต็นท์เลยครับ คืนนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่อง การชาร์จไฟแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือและ กล้องต่างๆนะครับ ก็สำหรับคนที่ ชอบดูฟุตบอลนะครับ ก็ คืนนี้ก็ ดูบอลพรีเมียร์ได้สบายเลยครับ เพราะว่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็แรงด้วยครับ มีหลายจุดนะครับ สำหรับ ปลั๊กไฟที่ให้ต่อพ่วงครับ กระจายกันอยู่ตามจุดต่างๆในบริเวณลานกางเต็นท์ ผมเห็นหลายจุดเลยครับ มีลาน ที่เป็นสนามหญ้าด้วยนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่เป็นลานจอดฮอครับ วันที่2เราก็มา ที่น้ำตกกันอีกครั้งครับ วันนี้เราจะ มาเที่ยวกันที่สะพานสลิงที่เป็นสะพาน ข้ามลำห้วยปะทาวครับ ที่นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของที่น้ำตกตาดโตนครับ นักท่องเที่ยวหลายคนจะมา เดินเล่นแล้วก็ ถ่ายรูปเช็คอินกันตรงจุดนี้ครับ ภาพนิ่งนะไม่ใช่วิดีโอ
ไกล ท่านี้ด้วยได้ไหม งงๆเดี๋ยวต้องคอยยืน ทำไม ก็ไม่งงไง งงทำไมเธอถึงถ่ายไกล เขาไม่ถ่ายไกล นี่เพื่อจะเดินตามพ่อเข้ามาโอ้โหไกลชิบหายดูเดิน
ภาพมุมกว้างๆอะสวย
ก็ต้องไปถ่ายมุมไม่ใกล้ทั้งมุมหนึ่งนะไม่ใช่ไกลทั้งขนาดนี้โอ้โหดูแต่ไกลชิบหาย
น้ำตกตาดโตน ร่มรื่นดีครับ ธรรมชาติดีต้นไม้เยอะ ส่วนอากาศก็ เย็นสบายเลยครับ เมื่อคืนผมนอน ที่ลานกางเต็นท์นี่แบบ ยิ่งดึกยิ่งหนาวครับ ต้องใช้ถุงนอนด้วยหลับสบายมากเลยครับ ทางลัดเดินไปที่ ลานกางเต็นท์ครับ ทางนี้ก็จะลัดเหลือแค่100 เมตรครับ ถ้าไปอีกทางนี่ จะ300 เมตรครับ ไกลกัน3เท่าเลย ทางเดินตรงนี้ร่มรื่นครับ